คำว่า Webhook คืออะไร มีหลักการทำงานยังไงนะครับ คลิปนี้จะมาให้คำตอบครับผม สวัสดีครับ แทนนะครับผม วันนี้เรามา back to basic กันสักนิดนึงนะครับ มาดูว่าหลักการทำงานของ Chatbot ใน LINE เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็เราจะต้องรู้จัก concept ที่ชื่อว่า Webhook กันก่อนครับคำว่า Webhook เนี่ยถูกนิยามครั้งแรกโดยคุณเจฟ เลนซี่นะครับในปี 2007 จากหนังสือของเขาที่ชื่อว่า Hook นั่นเองคำว่า Webhook นะครับประกอบไปด้วยคำศัพท์ 2 คำนั่นเองนะครับ โดยคำแรกเนี่ยก็คือเว็บอีกคำหนึ่งก็คือ hook นะครับเว็บเนี่ยทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็คือเกี่ยวกับ web-based เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับHTTP Protocol อะไรประมาณนี้นะครับส่วนคำว่า hook เนี่ยแปลตรงๆเนี่ยแปลว่าการเกี่ยวเนาะหรือบางคนอาจจะแปลว่าแบบ hook หมัด hook ก็ได้นะครับผมพอแปลรวมกันเนี่ย งงนะครับไม่ต้องแปลรวมกันนะครับเอาเป็นว่าเรามาเข้าใจหลักการทำงานดีกว่าว่ามันทำงานยังไง Webhook เนี่ยจะเป็นการคุยกันระหว่างแอป 2 แอปนะครับผมโดยจะมีแอป A ที่มีข้อมูลเนี่ยเรียกว่าสกิดแล้วกันให้ข้อมูล real time กับแอป B นะครับ keyword ก็คือคำว่าสกิดนั่นเอง เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับมาดูตัวอย่างการทำงานของ Webhook ใน LINE Messaging API กันครับ เมื่อมีอีเวนต์เกิดขึ้นใน LINE Chatbot อย่างเช่นอาจจะมีผู้ใช้ add Chatbot เราเข้ามาอะไรอย่างนี้หรือว่าผู้ใช้พิมพ์ข้อความทักทายอะไรเข้ามาในบอทของเรานะครับระบบ LINE เนี่ยจะทำการส่งข้อมูลแบบ HTTP post ในรูปแบบ JSON นะครับวิ่งเข้ามาที่ Webhook URL ที่เราผูกไว้นะใน LINE Developer Console นะครับตัว JSON ที่ LINE ส่งมาให้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า Webhook Event นะครับพอเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับได้รับ Webhook Event ที่ LINE ส่งเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาแกะดูว่าเฮ้ย JSON ที่ LINE ส่งมาเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างคร่าวๆเนี่ยก็จะมีบอกว่าเหตุการณ์คืออะไรนะครับอย่างตัวอย่างนี้คือเป็น message event เนาะมีคนส่งข้อความทักทายเข้ามานะครับส่งโดยใครข้อความอะไรนั่นเอง สรุปนะครับเมื่อมีข้อมูลเกิดขึ้นหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับผู้ให้บริการหรือว่าแอป A เนี่ยจะทำการเรียกว่าสกิดนะครับแอป B นะครับหรือว่าผู้รอรับบริการเนี่ยด้วยข้อมูลแบบ real time นั่นก็คือหลักการของ Webhook ครับ แล้วทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า Webhook ต่างกับ API ยังไงนะครับ API เนี่ยเราจะต้องเป็นคนเรียกขอข้อมูล เรียกขอใช้บริการกับให้ผู้บริการนะครับแต่ Webhook เนี่ยจะกลับกันนะครับก็คือผู้ให้บริการเนี่ยจะมาสกิดให้ข้อมูลเราเองในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับพูดง่ายๆว่าคือมันจะเป็นขาตรงกันข้ามนั่นเองครับผม มาพูดถึง Webhook Event ใน LINE Chatbot กันสักนิดนึงนะครับก็คือมันเป็นเหตุการณ์เนาะที่เกิดขึ้นเวลาที่ผู้ใช้เนี่ยเข้ามา interact กับ Chatbot ของเรานั่นเอง ซึ่งณวันนี้นะครับ LINE Chatbot เนี่ยสามารถรับ Webhook ได้ทั้งหมด 15 เหตุการณ์ แต่ผมจะขอยกที่ใช้บ่อยๆเนี่ยหลักๆเนี่ย9 เหตุการณ์นะครับที่เราสามารถจะไปดักแล้วก็ทำการ interact กลับไปหาผู้ใช้ได้นะครับ อันที่ 1 message event นะครับเวลาที่ผู้ใช้ส่ง text ส่งรูปวิดีโอ audio sticker location ไฟล์เนี่ยเข้ามาให้ Chatbot เรานะครับมันก็จะมี JSON Webhook Event เนี่ยวิ่งเข้ามาหา Chatbot ของเรานั่นเอง อันที่ 2 นะครับ follow event นะครับ มีคน add chatbot เราเป็นเพื่อนนะครับ อันที่ 3 unfollow event นะครับ มีคนบล็อกบอทของเรา อันที่ 4 join event นะครับ บอทได้เข้าร่วมกลุ่มหรือว่า room ต่างๆ อันที่ 5 leave event นะครับ บอทได้ถูกออกจากกลุ่มหรือว่าออกจาก room นั่นเอง ข้อที่ 6 นะครับ member join event นะครับ มีสมาชิกใหม่เนี่ยได้เข้ากลุ่มหรือ room ที่มีบอทอยู่แล้ว อันที่ 7 นะครับ member leave event มีสมาชิกออกจากกลุ่มหรือ room ที่มีบอทอยู่แล้วนะครับ อันที่ 8 postback event นะครับ ผู้ใช้มีการกด postback action ที่ถูกดีไซน์ไว้ใน Flex หรือ rich message ก่อนหน้านี้ อันที่ 9 นะครับ beacon event ก็คือมีผู้ใช้เนี่ยเข้ามาในระยะทำการของ LINE Beacon นั่นเอง ถัดไปนะครับมาดูวิธีการใช้ Webhook ในการสร้าง LINE Chatbot กันครับ ง่ายๆเป็นแค่ 3 step เท่านั้นเอง ข้อที่ 1 นะครับ ไปดูว่า LINE เนี่ยมีเหตุการณ์หรือว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างที่ส่ง Webhook มาให้เราได้นะครับ แล้วให้เราเลือกทำการ handle เหตุการณ์หรือ handle event ต่างๆเนี่ยตามที่เราต้องการได้เลย เราสามารถเข้าไปตามอ่านได้ใน document ของ LINE Developer Website นะครับ โดยเข้าไปที่ document นะครับ Messaging API Reference นะครับผมไปดูตรงส่วนของ Webhook Object นะครับ Webhook Event Object ก็จะมี property หลายตัวเลยนะครับ ผมไปดูว่า LINE เนี่ยส่ง JSON หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ มีโครงสร้างยังไง มี parameter อะไรบ้างครับผม ข้อที่ 2 นะครับ สร้างเซิร์ฟเวอร์ให้พร้อมรับข้อมูลที่จะถูกส่งเข้ามาจาก LINE นะครับ โดยจะต้องมี Public URL ที่เป็น HTTPS ด้วยนะครับ จะใช้ ngrok ก็ได้ จะใช้ Cloud Provider ต่างๆ พวก Heroku พวก Cloud Function for Firebase ก็ได้นะครับ ผมใช้งานง่ายทั้งคู่ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 3 ง่ายมากๆนะครับ ให้ทำการผูก Webhook URL เข้ากับ Server Public URL ของเรานะครับ ที่ LINE Developer Console ก็ไปที่ developer.line.biz นะครับผมกด Login ด้านขวามือบนนะครับ จากนั้นก็ Login เข้าไปได้เลยนะครับเลือก Chatbot ที่เราต้องการจะผูกนะครับผมไปที่ Messaging API Configuration นะครับเลื่อนลงมาด้านล่าง Use Webhook นะครับ แล้วก็ทำการ edit ตัว Webhook URL ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อัปเดตได้เลย แถมอีกสักนิดนึงนะครับ หลาย ๆ ท่านเวลาเข้าไปทำการผูก Webhook URL ใน LINE Developer Console แล้วเนี่ย มีปัญหาว่าเฮ้ย Verify ไม่ผ่านนะครับทำยังไงดีนะครับผม คลิปนี้นะครับพี่ตีจะมาสอนวิธีทำการ Verify Webhook ให้ผ่านนะครับผม ตามไปดูได้ในลิงก์ของ description ครับ ประมาณนี้นะครับสั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะได้เห็นเนาะว่า Webhook คืออะไรนะครับ การทำงานเนี่ยมีหลักการทำงานยังไง ต่างกับ API ยังไงนะครับผมแล้วก็ Webhook Event ใน LINE Messaging API เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับส่วนรายละเอียดเทคนิคลึกๆนะครับผมสามารถตามไปอ่านได้ในบทความที่อยู่ในลิงก์ของ description นะครับไปดูว่า Webhook Event ของ LINE เนี่ยมี property อะไรบ้าง parameter อะไรบ้างนะครับ payload อะไรบ้างที่เราสามารถที่จะได้รับข้อมูลเวลาที่ผู้ใช้เนี่ย interact เข้ามานะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกกับการทำ Chatbot นะครับผม สวัสดีครับ